สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเรื่อง City on Fire เถื่อนตามดวงกันครับ เปิดเรื่องขึ้นมาที่ตลาดแห่งหนึ่งในเกาะฮ่องกง มีชายคนหนึ่งกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ชายคนนี้ไปรับโทรศัพท์ แต่แล้วก็ถูกจับ ชายคนนี้คือบิ๊กซง เขาบอกว่าไปลงนรกซะไอ้ทรยศ และก็แทงชายคนนั้นจนตายไปในที่สุด ต่อมาพวกตำรวจก็มาที่เกิดเหตุ ตำรวจคนหนึ่ง เขาบอกว่าผู้ตายคือฉานกำหวา หรือเรียกสั้นๆว่าหวา เขาถูกแทงถึง7แผลทำให้เลือดไหลจนตาย ต่อมาผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าผมบอกแล้วไงว่าไม่เห็นพวกเขาตัดมาที่ไนท์คลับแห่งหนึ่ง ชายที่เราเห็นอยู่นั้นเขามีนามว่าโก เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีนามว่าหวง เขามาหาหวงแต่สุดท้ายหวงก็ตบหน้าเขา หลังจากนั้นพอโกจะออกจากบาร์เขาก็พบกับตำรวจ โกไปเอาขวดเหล้ามาตีใส่เจ้าของบาร์และสุดท้ายเขาก็โดนจับไปในที่สุด ต่อมาที่สอนอนักสืบนั่นบอกว่านักสืบเหลาเราพบเขาแล้วที่บาร์ครับนายก็เลยทำให้เหลาพาโขไปที่ห้องดับจิต โขไม่อยากจะรับงานนี้ และในความฝันนั้นก็มีศพนั่นขึ้นมา นั่นก็เลยทำให้โขตื่นขึ้นมาโดยความฝันร้าย เช้าวันต่อมาหัวหน้าโจรคนนี้คือฝู พอมาที่โรงงาน ฝูก็บุกไปจัดการยาม ขณะจัดการอยู่นั้น ฝูก็โดนยามเข้ามาจัดการ และฝูก็จัดการได้ไปในที่สุด จากนั้นพวกโจรก็บุกเข้าไปและตะโกนว่านี่คือการปล้น ปิกส่งจับเจ้าของร้านและบังคับให้เปิดตู้เซฟ ฟูเข้ามาและบอกให้ลูกน้องของเขาให้ออก ฟูสอบปากคำเจ้าของตึกว่าร่วมมือซะแล้วมึงจะไม่เป็นไร บอกรหัสมา แต่เขาไม่ตอบ ฟูเอามีดมาแทงจนเขากรีดร้อง ฟูบอกว่าบอกรหัสมาให้กูเดี๋ยวนี้ ชายคนนั้นบอกว่าซ้าย 30 ขวา 17 ซ้าย 15 แต่แล้วก็มีหญิงชราคนหนึ่งไปบอกตำรวจ ฟูออกมาจากลิฟต์และทำการขู่หญิงคนนั้น และเป่าหัวตำรวจคนนั้นจนตายไปในที่สุด หลังจากนั้นฟูออกมาเขามาหาคนขับรถ และแล้วตำรวจก็บุกเข้ามา ฟูยิงใส่รถตำรวจนั่นจนรถคว่ำ ตำรวจคนนั้นกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และก็บึ้ม ก่อนที่กองกำลังเสริมจะเข้ามาจัดการไปในที่สุด ต่อมาลาวก็มาที่เกิดเหตุ ตำรวจคนนั้นบอกว่า พวกโจรหนีไปได้ สภาพไม่ต่างจากอะไรจากเมืองเบลฟาสต์ที่มันมีเหตุระเบิดอยู่บ่อยครั้ง ตัดมาที่โกเลนลี่ก็เข้ามาที่ห้องนอน และเขามาต่อว่าตัวของโก หลังจากนั้นโกก็ไปคุยกับหวง หลังจากนั้นหวงก็ไปเปลี่ยนชุดเพื่อไปอาบน้ำ ขณะเดียวกันนั่นเองในทีวีก็มีการรายงานถึงเหตุการณ์ปล้นดังกล่าว หลังจากนั้นโกก็ไปแก้ผ้าและเข้าไปหาหวงที่กำลังอาบน้ำอยู่ แต่แล้วเขาก็ไปรับเพเจอร์และแต่งตัวก่อนจะออกจากที่นี่ไปในที่สุด ตัดมา เขาก็ไปหาคุณยายเขา หลังจากนั้นเขาไปหาเหลา เหลาได้บอกว่าหากมันเป็นแบบนี้ขึ้น เขาต้องลาออกตัดมาที่บาร์โขได้ไปหาบิ๊กซงเพื่อขอพบหัวหน้า และวันต่อมาโขได้พบกับฟูจริงๆ ในขณะที่ตำรวจคนหนึ่งถ่ายรูปอยู่ หลังจากนั้นทั้งสามก็ไปคุยกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ต่อมาสารวัตรเหลาได้โชว์รูปสเก็ตของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเมื่อวาน และมอบเทปให้โข หลังจากนั้นโขไปหาหญิงทั้งสอง ลินลี่บอกว่าฉันไปลองชุดแต่งงานกับโขงมา ซึ่งโขก็รู้ หลังจากนั้นโขไปเอาเทปและปืนที่ลานโบว์ลิ่งแห่งหนึ่ง ต่อมาที่เซฟเฮาส์โขเอาเทปและมาติดไว้ที่ตัวต่อมาที่สุสานโขมาที่นี่พร้อมกับแก๊งของฟู ฟูเอาปืนมาจ่อโขจนเขาตกใจ และเขาไปเจอกะโหลก จนเขาตกใจอีกรอบ ฟูบอกว่าหากมึงหักหลังพวกกู งั้นตายแน่ ต่อมาโขไปห้องน้ำและเอาเทปมาฝังไปในที่สุด วันต่อมาโขมาหาเหลา เขาบอกว่าอากวงพวกมันอยากได้ปืนอีก3กระบอก หลังจากนั้นโขก็ออกจากรถและเอารูปของแฟนเขาให้เหลาดูไปในที่สุด ขณะที่หวงจะเตรียมตัวไปต่างประเทศอยู่นั้น หวงเธอก็ไปรับโทรศัพท์ โขต้องการขอแต่งงานกับหวง และที่ศูนย์ทะเบียนสมรส หวงมารอที่นี่ ตัดมาที่โขก็มีตำรวจ2คนตามโข พอรู้ทัน โขก็วิ่งหนีไปในที่สุด เขาไปขึ้นรถและหลบ แต่แล้วก็เห็นรถขับตามมา แต่พวกตำรวจนั่นไม่เห็น นั่นเกิดทำให้โขไปรับโทรศัพท์ไปในที่สุด ที่ MTR โขได้เดินออกมา และพวกตำรวจก็มาวิ่งไล่เขา โขวิ่งลงไปที่ MTR และหนีไปอีกสถานี หลังจากนั้นเขาไปเปิดเซฟ และก็เห็นฟู จนโขตกใจ พอจะออกก็โดนตำรวจไล่ จนฟูต้องโดดออกมาจากตึก และจากฝั่งที่จอดรถ ฟูขับมาช่วย และพาโขขึ้นรถไปในที่สุดพอมาถึงที่เซฟเฮาส์พวกโจรก็วางแผนปล้น ต่อมาที่สนามบินไคเทค โขมาที่สนามบิน แต่แล้วเขาก็เห็นพวกตำรวจ และเขาก็ถูกจับ และไปสอบปากคำไปในที่สุด จอห์นบอกว่าเงินจากการซื้อขายปืนใช่ไหม ใครเป็นผู้ซื้อ ซึ่งโขไม่บอก ไปจนจอห์นต้องกระทืบเขา แต่แล้วเหลาก็สั่งให้ปล่อยเขาไปในที่สุด นั่นเกิดทำให้จอห์นต้องปล่อยโขไปในที่สุด ต่อมาหัวหน้าก็ต่อว่าเหลากับจอห์นเรื่องการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ ในช่วงฝนตกเหลาก็ส่งโขกลับบ้าน วันต่อมาโขกับฟูมาดูว่าจะปล้นที่ไหน ส่วนพวกตำรวจก็ประชุมว่าจะใช้วิธีใดดีที่สุด ตัดมาที่พวกโจร พวกเขาเห็นพวกสาวๆสองคน ซึ่งทั้งสองก็ชอบมาก หลังจากนั้นโขก็ไปรับจดหมายที่บาร์ ก็มีช่างภาพมาถ่ายรูปของโข ฟูและสาวๆทั้งสอง ต่อมาทั้งสองไปที่เซฟเฮาส์และจากนั้นพวกโจรก็วางแผนการปล้น ต่อมาจอห์นไปหาพวก SDU หรือ Special Duties Unit ซึ่งเป็นหน่วยสวาทของฮ่องกง เขาบอกว่าพอลบอกให้ทุกคนเตรียมพร้อม พวกโจรจะปล้นคืนนี้ ต่อมาโคได้เขียนบอกว่าส่งให้นักสืบเหลาติงกวางที่สถานีตำรวจชิมซาชุย แต่แล้วฟูมาหาโขอ่านจดหมายนั่น และพบว่าโค ฉันไม่ได้ไปแคนาดา ฉันไปฮาวาย จากที่ซานฟรานซิสโก ฉันอยากให้นายพาฉันกลับบ้าน ที่อยู่ของฉันอยู่ที่หน้าซองนะ ฉันคิดถึงนายนะ และในความฝันศพของฟูก็ลืมตาขึ้นมา นั่นก็เลยทำให้โคตกใจไปในที่สุด ต่อมาพวก SDU ก็เตรียมอาวุธเพื่อไปจัดการกับพวกโจร ต่อมาพวกโจรก็ออกจากรถ โจรกลุ่มแรกไปปล้นร้านเพชรร้านแรก ส่วนโขกับฟูก็ไปอีกร้าน ฟูสวมแว่นดำ โขพบว่านั่นมันฟูที่อยู่ในรูปภาพนั่นจริงๆ แต่แล้วมันก็มีเสียงปืนขึ้น บิ๊กซงยิงผู้หญิงคนนั้นจนตาย โขชักปืนออกมา แต่ฟูก็พาหนีออกจากที่นี่ ฟูยิงใส่พวกตำรวจและขึ้นแท็กซี่ไปในที่สุด ขณะที่หนีตำรวจอยู่นั้น แท็กซี่ก็ไปชนกับรถตู้ พวกตำรวจก็ยิงใส่ หลังจากนั้นพวกโจรก็หลบอยู่ในกำแพง โคบอกฟูว่าให้ยอมมอบตัวซะ แต่ฟูไม่สน พอรถตำรวจเข้ามา ฟูได้เอาปืนสองกระบอกมายิงใส่รถตำรวจแบบหนังจอห์นวูจนตายไปในที่สุด โครู้แล้วว่าบิลตายแต่แล้วโคก็โดนยิงและโคก็ยิงกลับจนโคตกใจ หลังจากนั้นฟูก็พาโคไปขึ้นรถและขับหนีไปในที่สุด ต่อมาพอพาไปที่โกดัง หัวหน้าบอกว่าการปล้นครั้งนี้ถูกวางแผนไว้เป็นอย่างดี แต่ว่าดันมีตำรวจอยู่เต็มไปหมด มึงนี่เองที่อยู่เบื้องหลังความหายนะทั้งหมด โคบอกว่ากูเหรอ บิลลี่หรือบิ๊กสงบอกหัวหน้าเขา จนกระทั่งหัวหน้าฟูและบิ๊กซงก็ชักปืนออกมา โครู้แล้วว่ามันจะเกิดเรื่องนองเลือดขึ้น แต่แล้วลูกน้องคนหนึ่งมาบอกว่าพวกตำรวจมาแล้วครับ ทางตำรวจและ SDU ก็ออกมาจากรถ พวกโจรก็วางแผนหนี จอนออกมาและบอกว่ายอมมอบตัวเดี๋ยวนี้ โคกับฟูไม่รู้ว่าจะมอบตัวหรือยิงตำรวจหรือไม่ บิ๊กซงรู้และไปยิงตำรวจหลายนัด จนพวกตำรวจต้องยิงใส่ จนพวกโจรต้องหลบ จอนบอกว่ายอมมอบตัวเดี๋ยวนี้ นี่เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ยอมมอบตัว เราจะบุกเข้าไป พอพวกโจรไม่ไหว บิ๊กซงก็ออกไปยิงใส่ตำรวจจนถูกกระหน่ำยิงจนตายไปในที่สุด หน่วย SDU ก็เดินเข้ามาในโกดัง ส่วนลูกน้องนั่นมันพยายามจะฆ่าหัวหน้า แต่ก็ถูกยิงหัวหน้า นั่นบอกว่ากูไม่แคร์พวกมึงสองตัวหรอกไอ้สัตว์ โคกับฟูพอได้ยินก็โกรธ หัวหน้านั่นบอกว่ากูจะไปเริ่มต้นใหม่ต่างประเทศ ปัง หัวหน้าโดนกระหน่ำยิงตายไปในที่สุด พอเรื่องจบฟูได้ลากโคมา โคบอกความจริงว่าเขาเป็นตำรวจที่แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มโจรปล้นลานเพชร พอฟู ฟังแล้วรู้แล้วว่าโคนั้นกำลังจะตาย พวก SDU ก็บุกเข้ามาเต็มทุกที่ พอเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้น พวก SDU ก็เข้ามาจับตัวของฟู ฟูบอกร่างอันไร้วิญญาณของโคว่าเราจะไปฮาวายด้วยกันนะ แต่โคนั้นความจริงแล้วเขาได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว พวก SDU ก็พาฟูออกจากโกดัง และพาขึ้นรถไปในที่สุด พอเหลารู้แล้วว่าโกตายแล้ว นั่นเขาเห็นจอนที่เป็นต้นต่อทั้งหมดกำลังคุยกับตำรวจอยู่ หลาวเอาอิฐมา และก็เอามาทุบหัวจอนและบอกว่านี่คือรางวัลของมึงก่อนที่หลาวจะจากไปในที่สุด ส่วนโคนั้นก็ทิ้งจดหมายนั่นไปในที่สุด และภาพยนตร์เรื่อง City on Fire เถื่อนตามดวง ก็จบบริบูรณ์แค่นี้นะครับ เกร็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผลงานชิ้นแรกของผู้กำกับสายเกรียนอย่างเควินติน ตารันติโนนะครับนั่นเอง ซึ่งผลงานสายเกรียนเรื่องแรกที่เฮียแกกำกับนะครับก็คือเรื่อง Reservoir Dogs นะครับ ซึ่งวันไหนว่างๆ ผมจะเอาหนังเรื่องนี้มาสปอยให้ได้นะครับนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนจากทาง IMDb ที่ 7.0 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ Rotten Tomato 85 คะแนนเต็ม 100 แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ของเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย